โหระพา บรรเทาอาการหอบหืดได้อย่างไร โหระพาเป็นสมุนไพรที่ได้รับการกล่าวถึงในตำรับยาพื้นบ้านว่ามีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการหอบหืดได้ กลไกที่โหระพาอาจช่วยบรรเทาอาการหอบหืด ฤทธิ์ต้านการอักเสบ ในใบโหระพามีสารสำคัญอย่างยูจีนอล ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายยาแก้ปวดและต้านการอักเสบ การอักเสบเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลอดลมตีบและเกิดอาการหอบหืดการลดการอักเสบจึงอาจช่วยให้หลอดลมขยายตัวได้ดีขึ้นทำให้หายใจได้สะดวกขึ้น ช่วยให้ระบบทางเดินหายใจโล่งขึ้น กลิ่นหอมระเหยจากโหระพาอาจช่วยให้รู้สึกโล่งจมูกและทางเดินหายใจช่วยให้การหายใจสะดวกสบายขึ้น ลดอาการไอและขับเสมหะ โหระพาสามารถช่วยลดอาการไอและขับเสมหะได้ซึ่งเป็นอาการร่วมที่มักพบในผู้ป่วยหอบหืด วิธีการใช้ตามตำรับพื้นบ้านคำแนะนำเบื้องต้น ดื่มชาโหระพา นำใบโหระพาสด ห้าถึงสิบ ใบมาต้มกับน้ำหนึ่งแก้วประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วดื่มน้ำที่ได้วันละ สองถึงสาม ครั้ง การสูดดม การสูดดมกลิ่นหอมระเหยจากโหระพา เช่นจากการต้ม อาจช่วยให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้น